ชัยวุฒนาคมานุสรณ์ซึ่งเป็นแกนนำของพลังประชารัฐเนี่ยนะคะ
เฉพาะตั้งแต่เดือนมีนาถึงปัจจุบันเนี่ยประมาณแสนหนึ่งเป็นแสนคดี
หนึ่งยุบสภา สองเปลี่ยนรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพลเอกประยุทธ์มาเป็นพลเอกประวิตรหรือเป็นพลตำรวจเอกจักรทิพย์
ความเสียหายประมาณสองหมื่นล้านคือนี้ก็จะเร่งรัดให้เจ้าหน้าที่ รวมคดี
ไปฟังคำถามแรกจากคุณชัยวุฒิค่ะ
พี่น้องประชาชนให้มากที่ คือการให้ข่าวของสื่อต่างๆบางทีผมว่ามันก็ไม่มีแหล่งข่าวที่ชัดเจนนะก็อาจจะเป็นการวิเคราะห์การคาดการณ์กันไปนะครับแต่ผมเชื่อว่า ทุกคนก็ยัง เรียกคนตั้งใจทำงานอยู่แล้วนะเพื่อจะให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้านะครับแล้วเข้าสู่การเลือกตั้งเนี่ยก็ยังมีเวลาในการพูดคุยกันในเรื่องว่าใครจะเป็น แคนดิเดตนายกใช่ไหมยังมีเวลานะถึงวันที่สมัคร
นี่ยังมั่นใจอยู่
ทีนี้คนถามคุณชัยวุฒินะคะว่าและพลเอกประยุทธ์ล่ะ ยังอยู่พลังประชารัฐหรือไม่คำถามนี้สั้น คุณชัยวุฒิตอบว่า
จริงต้องถามท่านแล้วกันนะแต่ว่าผมอยู่กับสามปอ่ะเพราะว่าทุกคนก็อยู่กับสามปนะครับคือเราอยู่ด้วยกันแล้วก็ทำงานด้วยกันเป็นทีมอยู่แล้วนะครับ
ส่วนที่ลูกพรรคพลังประชารัฐออกมาว่าชื่อพลเอกประยุทธ์ขายไม่ได้แล้วจำเป็นจะต้องมีการพูดคุยกันในพรรคหรือไม่คุณชัยวุฒิตอบว่าความคิดแต่ละคนเราบังคับกันไม่ได้เลย
ก็คิดว่าแต่ละคนเขาก็มีความคิดของแต่ละแต่ละคนนะจะไปบังคับให้คิดเหมือนกันไม่ได้หรอกนะครับถ้าเขาคิดว่า ไม่ไม่พอใจหรือว่าเห็นว่านี่ไม่เหมาะสมเขาก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับแต่ส่วนว่าพรรคจะทำอะไรต่อไปก็เป็นเรื่องที่พรรคก็ต้องมาดูกันนะครับต้องแยกนะระหว่างความเห็นส่วนบุคคลกับความเห็นของพรรคนะครับ ถึงทุกพรรคมันก็มีปัญหาหมดแหละมันก็จะมีคนเห็นต่างกันบ้างอะไรบ้างใช่ไหม เป็นประชาธิปไตยไม่ใช่เผด็จการเข้าใจไหม เพื่อให้สิทธิ์ทุกคนพูดเต็มที่อยู่แล้วพรรคเนี้ย
เอาละทีนี้ก็ยังไม่มีคำตอบที่ชัดเจนแต่ว่าที่เห็นชัดเจนคือฟิล์มรัฐภูมิ มาเดินติดตามคุณชัยวุฒินักข่าวเห็นก็ถามว่าอ้าวฟิล์มรัฐภูมิเขาย้ายพรรคเหรอคำตอบคือ
เห็นมีคุณฟิล์มตามเดินตามหลังท่านรัฐมนตรีตรงนี้คือเขาชัดเจนว่าย้ายมาพรรคพลังประชารัฐเหรอคะ
อ๋อนี่ยังไม่ทราบครับ
<laughs> ฟิล์มรัฐภูมิ
อืม
ถ้าไม่ใช่ถ้าถ้าไม่ใช่เพียงแค่ถ้ามาเดินตามคุณชัยวุฒิเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่แค่ย้ายพรรคอย่างเดียวนะย้ายพวกด้วย เพราะก่อนหน้านี้ฟิล์มรัฐภูมิเขาก็อัดพลเอกประยุทธ์เละเหมือนกันนะ
ครับโพสต์ก็จอม
เออ
ก็โพสต์นั่นโพสต์นี่เหมือนกันนะครับ
ใช่ใช่ก็พอๆกับกับโน้ตอุดมเรียกรปภอ่ะพอๆกันนะอยู่ในเลเวลเดียวกันเลยนะ